สวัสดีครับ Attawit Champian นะครับ จากเพจ Duck Ham by Balos วันนี้จะแนะนำเพื่อนๆในการหา Grid Locator นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานสำหรับ Grid Locator นะครับ เป็นการแทนที่ตำแหน่งบนพื้นผิวโลกนะครับของสถานีวิทยุด้วยรหัสนะครับ ซึ่งเขาได้กำหนดค่าไว้ให้เราแล้วนะครับสำหรับในการหาเพื่อที่จะไปใช้ในการแข่งขันหรือว่าการบอกตำแหน่งของสถานีของเรานะครับ สามารถหาได้ อาจจะหลายช่องทางนะครับ แต่วันนี้จะแนะนำในส่วนของ qrz.com นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ เว็บไซต์ qrz.com นะครับ แล้วก็เลือกที่ Resource ตรงนี้ แล้วก็ Grid Mapper ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดเข้าไปเนี่ย เขาจะเป็นค่าของ ต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะไปประเทศเราเนี่ยทำได้ 2 ทางนะครับ ทางแรกคือให้ เพื่อนๆนะครับ ลากจุดตรงนี้นะครับ ไปจุดที่เราต้องการนะครับ กริดมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบ 6 หลักแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการที่จะมาที่ประเทศไทยก็ให้ย่อลงไปก่อน นะครับ ย่อแล้วก็ลากนะครับ ลากนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยไปขยายเพื่อที่เราจะดูต่อว่าของเราอยู่บริเวณไหนนะครับ ถ้าอย่างเป็นกรุงเทพก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ต้องการละเอียดก็เข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็นแบบแรกเนาะนะครับ อย่างที่2ก็คือในกรณีที่เรารู้ละติจูด ด้านบนตรงนี้นะครับกับลองติจูดก็เอามาใส่ได้เลย แต่ถ้าเราไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เช่นสมมุตินะครับว่าผมจะ อยากรู้ว่า ฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่ ละติจูดลองติจูดที่ไหนนะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ใน Google นะครับ แล้วพิมพ์ my latitude longitude นะครับ เราหาสักเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เข้าไป แล้วก็จะกรอกสถานที่ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ ฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็เสิร์ชได้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นคร่าวๆแล้ว latitude longitude ที่เท่านี้ก็ copy นะครับออกมา แล้วก็มาวางในช่องนี้นะครับ สองค่านะครับ แล้วก็กดเซต นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่ฉะเชิงเทราเห็นไหมครับ ตัว point จะย้ายมาอยู่ที่ตรงฉะเชิงเทราละ แล้วก็เลื่อนเข้าไปดูนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่า ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมจะ point ไปที่โรงเรียนวัดเทศบาลวัดแหลมใต้นะครับ ผมก็ลาก เพราะมันก็จะอยู่คนละกิจใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองดูจากด้านบนไอเดียเพื่อนๆดูก่อน ด้านบนตอนนี้เป็น OK03 MG นะครับ ทั้งๆที่จริงๆมันอยู่ใกล้กันมากนะครับ แต่พอเราย้ายมานะครับที่โรงเรียน ปึ้งก็จะกลายเป็น ลงท้ายเป็น NQ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เอา Grid Locator ตรงนี้ไปใช้งานได้นะครับ ก็เป็นวิธีในการหา Grid Locator แบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ